ทานของคนดี ห้า ประการ หนึ่ง ให้โดยเคารพ สอง ให้โดยอ่อนน้อม สาม ให้ด้วยมือตนเอง สี่ ให้ของที่ไม่เป็นเดน ห้า ให้โดยคำนึงถึงผลที่จะมาถึง การให้โดยเคารพ คือ การบริจาคหรือการให้สิ่งของแก่ผู้อื่นด้วยความเคารพและความตั้งใจที่ดี การให้โดยเคารพนี้มีลักษณะสำคัญดังนี้ ข้อ หนึ่ง ให้ด้วยความเต็มใจ การให้ควรทำด้วยความตั้งใจจริงและไม่ถูกบังคับ ความเต็มใจนี้แสดงถึงความบริสุทธิ์ของใจผู้ให้ ข้อ สอง ให้ด้วยความสุภาพ เมื่อให้สิ่งของหรือบริการควรทำด้วยท่าทีที่สุภาพและเคารพในศักดิ์ศรีของผู้รับ ไม่ควรแสดงท่าทีเหยียดหยามหรือทำให้ผู้รับรู้สึกอับอาย สาม ให้ในสิ่งที่เหมาะสม ควรให้สิ่งที่เหมาะสมกับความต้องการของผู้รับ และไม่ให้สิ่งที่อาจทำให้ผู้รับรู้สึกไม่สบายใจหรือถูกบังคับ ข้อ สี่ ให้ด้วยความเห็นอกเห็นใจ การให้ควรมาพร้อมกับความเข้าใจและความเมตตาต่อผู้รับ แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจและการยอมรับในสภาพของผู้รับ ข้อ ห้า ให้ด้วยความไม่คาดหวังผลตอบแทน การให้โดยเคารพหมายถึงการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนหรือประโยชน์ส่วนตัวใดๆ แต่ให้เพื่อประโยชน์ของผู้รับอย่างแท้จริง การให้โดยเคารพเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และความสามัคคีในสังคม เป็นการแสดงถึงความมีมนุษยสัมพันธ์และความเมตตา ซึ่งช่วยเสริมสร้างสังคมที่มีความสงบสุขและปราศจากความเกลียดชัง การให้โดยอ่อนน้อมหมายถึง การบริจาคหรือมอบสิ่งของแก่ผู้อื่นด้วยท่าทีที่สุภาพนอบน้อม แสดงถึงความเคารพและความสุภาพต่อผู้รับ การให้โดยอ่อนน้อมนี้มีลักษณะสำคัญดังนี้ ข้อ หนึ่ง ให้ด้วยความสุภาพและนอบน้อม การแสดงท่าทีที่สุภาพไม่แสดงอำนาจหรือท่าทีที่ทำให้ผู้รับรู้สึกด้อยกว่า ให้ด้วยความอ่อนโยนและนอบน้อม ข้อ สอง ให้ด้วยความเคารพในศักดิ์ศรีของผู้รับ การให้โดยไม่ทำให้ผู้รับรู้สึกอับอายหรือด้อยค่า แสดงความเคารพในคุณค่าของผู้รับ ข้อ สาม ให้ด้วยความจริงใจ การให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่มีเจตนาแอบแฝงหรือความหวังผลตอบแทนใดๆ ข้อ สี่ ให้ด้วยท่าทีที่เป็นมิตรและอบอุ่น การให้ที่มาพร้อมกับรอยยิ้ม ความจริงใจ และความอบอุ่น สร้างบรรยากาศที่ดีและทำให้ผู้รับรู้สึกยินดี ข้อ ห้า ให้ด้วยความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ การเข้าใจและเห็นอกเห็นใจในสถานการณ์ของผู้รับ แสดงถึงความเมตตาและความห่วงใย ข้อ หก ให้โดยไม่ทำให้ผู้รับรู้สึกเกรงกลัวหรืออึดอัด การให้ที่ไม่สร้างความกดดันหรือทำให้ผู้รับรู้สึกไม่สบายใจ แต่ทำให้ผู้รับรู้สึกถึงความอ่อนโยนและความเอื้อเฟื้อ การให้โดยอ่อนน้อมเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้ให้และผู้รับ สร้างความสามัคคีและความอบอุ่นในสังคม นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงถึงความมีเมตตาและความเอื้อเฟื้อที่ช่วยสร้างบรรยากาศของความเข้าใจและการยอมรับในหมู่คนในสังคม การให้ด้วยมือตนเอง หมายถึง การมอบสิ่งของหรือช่วยเหลือผู้อื่นด้วยตนเองโดยตรง โดยไม่ผ่านบุคคลหรือตัวกลางใดๆ การให้แบบนี้มีความหมายลึกซึ้งและสื่อถึงความตั้งใจและความใส่ใจของผู้ให้ นอกจากนี้ยังสร้างความเชื่อมโยงที่แท้จริงระหว่างผู้ให้และผู้รับ ลักษณะสำคัญของการให้ด้วยมือตนเองมีดังนี้ ข้อ หนึ่ง การสัมผัสโดยตรง การมอบสิ่งของหรือช่วยเหลือโดยตรง ทำให้ผู้รับรู้สึกถึงความจริงใจและความใส่ใจของผู้ให้ ข้อ สอง การสร้างความสัมพันธ์ การให้ด้วยตนเองช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและสร้างความประทับใจที่ยั่งยืนในใจของผู้รับ ข้อ สาม แสดงถึงความมีน้ำใจ การใช้เวลาและความพยายามในการให้สิ่งของหรือช่วยเหลือด้วยตนเอง แสดงถึงความตั้งใจและความเมตตาของผู้ให้ ข้อ สี่ สร้างความเข้าใจและการยอมรับ การให้ด้วยตนเองทำให้ผู้รับมีโอกาสที่จะสื่อสารและเข้าใจกันมากขึ้น ข้อ ห้า แสดงถึงความอ่อนน้อมและความเคารพ การให้ด้วยมือตนเองแสดงถึงความเคารพในศักดิ์ศรีของผู้รับและสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย การให้ด้วยมือตนเองเป็นการแสดงออกที่ทำให้เห็นถึงความตั้งใจและความเอื้อเฟื้อของผู้ให้ และช่วยให้สร้างความสัมพันธ์ที่อบอุ่นและเป็นมิตรระหว่างผู้ให้และผู้รับในสังคม การให้ของที่ไม่เป็นเดน หมายถึง การมอบสิ่งของที่มีคุณภาพ ไม่ใช่สิ่งของที่เหลือใช้หรือไม่คู่ควร ไม่มีคุณค่า การให้เช่นนี้แสดงถึงความเคารพและความเอาใจใส่ต่อผู้รับ รวมถึงการให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ลักษณะสำคัญของการให้ของที่ไม่เป็นเดนมีดังนี้ ข้อ หนึ่ง การให้ของที่มีคุณภาพ การมอบสิ่งของที่มีคุณภาพดีและสามารถใช้งานได้ ไม่ใช่สิ่งของที่หมดสภาพหรือเสียหาย ข้อ สอง การให้ด้วยความตั้งใจ การเลือกของที่ให้ด้วยความตั้งใจดี แสดงถึงความเอาใจใส่และความเคารพในความต้องการของผู้รับ ข้อ สาม การให้สิ่งของที่มีคุณค่า ของที่ให้ควรมีคุณค่าทางการใช้งานหรือมีคุณค่าทางจิตใจ ทำให้ผู้รับรู้สึกมีค่าและได้รับการเคารพ ข้อ สี่ การให้สิ่งของที่มีความหมาย การให้ของที่มีความหมายต่อผู้รับ เช่น สิ่งของที่ผู้รับต้องการหรือสามารถใช้ประโยชน์ได้จริง ข้อ ห้า การให้ด้วยความเคารพ การให้ที่ไม่เป็นเดนแสดงถึงความเคารพต่อศักดิ์ศรีของผู้รับ ทำให้ผู้รับรู้สึกได้รับการเคารพและเห็นคุณค่า การให้ของที่ไม่เป็นเดนเป็นการแสดงถึงความจริงใจและความเมตตาของผู้ให้ และช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและรู้สึกอบอุ่นในใจของผู้รับ นอกจากนี้ยังเป็นการเสริมสร้างสังคมที่มีความเห็นอกเห็นใจ และการยอมรับในคุณค่าของกันและกัน การให้โดยคำนึงถึงผลที่จะมาถึง หมายถึง การมอบสิ่งของหรือการช่วยเหลือผู้อื่นโดยพิจารณาถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งต่อผู้รับ ผู้ให้ และสังคมโดยรวม การให้แบบนี้ต้องการความคิดรอบคอบและการพิจารณาอย่างละเอียดว่า การให้ดังกล่าวจะส่งผลอย่างไรบ้าง และมีผลดีผลเสียอย่างไร ลักษณะสำคัญของการให้โดยคำนึงถึงผลที่จะมาถึงมีดังนี้ ข้อ หนึ่ง การพิจารณาผลกระทบระยะยาว การให้ที่ไม่ใช่แค่เพื่อผลประโยชน์ทันที แต่พิจารณาถึงผลกระทบระยะยาวที่เกิดขึ้น เช่น การให้การศึกษา การฝึกอาชีพ เป็นต้น ที่จะช่วยให้ผู้รับมีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคต ข้อ สอง การป้องกันผลกระทบที่ไม่ดี พิจารณาว่าการให้อาจมีผลกระทบเชิงลบหรือไม่ เช่น การให้เงินสดอาจส่งเสริมการใช้เงินในทางที่ผิด การให้สิ่งของที่ไม่จำเป็นอาจสร้างขยะหรือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ข้อ สาม การสร้างความยั่งยืน ให้โดยคำนึงถึงความยั่งยืน เช่น การให้เครื่องมือที่ช่วยให้ผู้รับสามารถสร้างรายได้ด้วยตนเอง การส่งเสริมการเกษตรที่ยั่งยืน เป็นต้น ข้อ สี่ การเสริมสร้างความสามารถ การให้ที่ช่วยเสริมสร้างความสามารถของผู้รับ ทำให้เขาสามารถพึ่งพาตนเองได้ในอนาคต เช่น การให้ความรู้ การให้การฝึกอาชีพ ข้อ ห้า การคำนึงถึงผลกระทบต่อสังคม พิจารณาว่าการให้จะส่งผลกระทบต่อสังคมอย่างไร เช่น การให้ที่ส่งเสริมความสามัคคี การลดความเหลื่อมล้ำ การช่วยเหลือชุมชนที่ขาดแคลน ข้อ หก การประเมินความเหมาะสม การให้ที่เหมาะสมกับสถานการณ์และความต้องการของผู้รับ เช่น การให้ที่ไม่ทำให้ผู้รับรู้สึกด้อยค่า หรือทำให้เกิดความรู้สึกอับอาย การให้โดยคำนึงถึงผลที่จะมาถึง เป็นการให้ที่มีความรับผิดชอบและความคิดรอบคอบ ช่วยเสริมสร้างความเป็นธรรมและความยั่งยืนในสังคม ทั้งยังเป็นการแสดงถึงความเมตตา และความเอื้อเฟื้อที่มีความหมายอย่างแท้จริง